อันนี้ทอด อะไรทอดบ้างเนี่ย กุ้งทอด เกี๊ยวทอด อันนี้ขายน้ำ ขายน้ำ ขายน้ำ ขายของหวาน น้ำเย็น น้ำปั่น ทะเลดอง โอ้ อันนี้แบบดอง ดอง ดอง หอยดอง นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้น ฮอทดอก ฮอทดอก ลูกชิ้น เฟรนช์ฟราย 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 อันนี้ขนม สวยจังเลย เค้กเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นเครปเค้กค่ะ
อ๋อ เครปเค้ก น่าทานเนาะ <laughs> กินแล้วอ้วนอ้วน <laughs> อ๋อ เนี่ย ตับ ไก่ย่าง หมูย่าง
อันละ 10 บาท
10 บาทเองเนาะ ไม้ใหญ่ๆ เลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เดินดูก่อน ไม่ขายอะไร น้ำมันหมูนี่ไง เตี๋ยวห้าง ซีฟู้ด
สวัสดีครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ แบบหน้ายังมีนะ มีครบทุกหน้าเลยจ้ะ
อะไรเนี่ย
มีหลายแบบหลายหน้านะครับลูกค้า
อะไรวะ อันนี้อะไร เกี๊ยว เกี๊ยว อันนี้น้ำ
เอาน้ำมาเลย น้ำมาค่ะ
อ๋อ ชูชิ ชูชิ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ฉันทำ 10 บาท ชิ้นละ 10 บาท สวยๆ
จะเอาสมัย เห็นไหมเนี่ย แป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วเนี่ย
อ๋อ กุ้ยช่าย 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 ไส้กรอก ไส้กรอก ฮอทดอกทอด ฮอทดอกทอด ผลไม้ มะม่วง โอ้ มะม่วงสวยมากเลย ม่วงน้ำดอกไม้ สวยๆ โอ้ เราน้ำผึ้งส้มส้มส้ม ส้มกล้วยกล้วยฝรั่ง แก้วมังกร อันนี้20 บาทเหรอคะ
จ้า
อ๋อ อันนี้ล่ะ
อันนี้30
<laughs> 20กับ30มะม่วงหวานไหม หวานใช่ไหม เอาอันหนึ่งก็ได้
กล่องไหนคะ
เอากล่องนี้ก็ได้ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ รสช่องก็น่าอร่อย รสช่อง รสช่องรสช่อง รสช่องอ๋อ อันนี้ลูกชิ้นลูกชิ้น ชิ้นสวยๆ โอเค ทุกคนคะ ตรงข้ามกันนี่ มีเครื่องครัวนะคะ เครื่องครัวนะคะ ขายเยอะแยะเลย มีดอันเท่าไหร่คะตัวเนี้ย อันเท่าไหร่คะมีดอ่ะ
อันนี้เหรอคะ
อันเล็กอะค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
35ค่ะ3 ชิ้น 100ค่ะ
เหรอ 35นะ แล้วช้อนเดี๋ยวก่อนดูช้อนช้อนเล็ก มีส้อมเล็กไหมคะ ส้อมเล็กอะ เหรอ ขายยังไงส้อมอะ ส้อมช้อนเล็กนี่ขายยังไงคะ เนี่ย
อันนี้เหรอคะ10 บาท10 บาทค่ะ
อันละ10 บาท
ใช่ค่ะโหลละ100ค่ะ
อ๋อ ละ10 บาทโลละ100นี่นะ ดูเล็กดูน่ารัก มันก็สวยนี่ก็แข็งแรงเนาะ แต่มันก็คนละไซส์เนาะ <laughs> อุ้ยตายโทษ แบบไหนดีเนาะ แบบนี้มันก็ง่ายดี แบบนี้ไม่ไว้ตักนั่นนะ ตักพวกรสดีนะ เอาใส่กล่องแล้วนะ <laughs> ตักมันตัด
ค่ะ
ใส่เออเนาะมันตัดง่าย แต่อันนี้มันก็ ใหญ่กว่าดี ในนี้แล้วกันนะสองอันนะ ส้อม ส้อมส้อมขาวๆไม่มีนะ ส้อมแบบเหมือนกันอะ ส้อมแบบขาวๆไม่มีเหรอคะ ส้อมเล็กอย่างเงี้ย
ต้นเล็กไม่มีค่ะหมดแล้วค่ะ
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม
หมดแล้วหมดเลยค่ะ
เออเหรอ
ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เอาสองอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เอาใส่ในนี้เลยเนาะ
ค่ะ20 บาท
นะคะแป๊บนึง ขายทุกวันไหมตรงเนี้ย
ขายทุกวันค่ะ
เออโอเคเดี๋ยวเปิดมาซื้อจะได้รู้วัน
ค่ะ
แต่ฝั่งน้องเขาขายจันทร์ อังคารพุธ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถือของด้วยถ่ายวิดีโอลงโปรโมทให้ <laughs> ให้คนมาซื้อเขาก็ขายทุกวันเครื่องครัวไม่เยอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เยอะ เนาะมีหลายอย่างเลยเนี่ย โอ้เก้าอี้ก็มีนะนี่เนาะ เก้าอี้นั่งสบายๆนี่เนี่ย ขายนะมีขันมีขันด้วย ส้มส้มก็มี กระทะ อันนี้ร้านนี้มีถ้วยมีชาม ถ้วยนี้สวยดีนะเนี่ย25 บาท หม้อ ชุดละ900ชุดละ900ติกน้ำ ถ้วยน่ารักดี อันนี้150 159ชุดกาแฟ อันนี้แผนกถาดนะถาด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  ปิ้งย่างปิ้งย่าง เอาด้ามหนึ่งก็ได้ค่ะอันเนี้ยมีด
35ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ลดอีกเหรอ30ได้ไหม
โอ้ยมีราคาพิเศษแล้วค่ะ ถ้าเอาสามอัน101ค่ะ
<laughs> เอาวันเดียวนี่แหละไม่มีตังค์คมไหมคมไหม
โอ้ยอย่างคมเลยค่ะ
อย่างคมเลยใช่ไหม <laughs> คุณผู้ชมคะอย่าลืมมาซื้อนะคะแม่ค้าขายตรงนี้หน้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ทุกวันเลย มีทุกอย่างในครัว ไม่ต้องไปไกลเลย ต้องทางไหมคะ เมื่อกี้นี้รวมไม่ได้แล้ว มีดบางๆมันใช้ง่ายๆนะใช้ที่ดี มันคมดี
มันก็คมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก็อยากกินอะไรกินอะไร
<laughs>
แกบอกไม่ได้